เอาคอลเซ็นเตอร์สักหน่อย ตำรวจไซเบอร์เขาเตือนเอาเวลามีหน้าใหม่ต้องขออนุญาตจะนำเสนอสักนิดหนึ่ง อันนี้เป็นนายร้อยปอยเปตหน้าใหม่ ท่านผู้ชม เป็นคลิปอ้างเป็นตำรวจเมืองพิจิตรคุยกับเหยื่อ วิดีโอคอลให้เหยื่อวิดีโอคอลเปิดกล้อง ใส่เครื่องแบบเต็มฉากหลังเป็นตำรวจโรงพักเมืองพิจิตร
ตอนนี้บัตรประชาชนมาแล้วใช่ไหมครับ
ถามเหยื่อเห็นเจ้าหน้าที่ไหมเหยื่อบอกเห็นครับ เอาบัตรประชาชนมาแนบที่น่าจะได้ยืนยันตัวเป็นเจ้าของบัตร ในมิจฉาชีพทำที
เจ้าหน้าที่ไหมครับ
ครับเห็น
ตรวจสอบแล้วหลอกดูข้อมูล
เอาบัตรประชาชนแนบที่หน้าครับ
ครับมาแล้วครับ ฮัลโหลครับ
ตอนนี้บัตรประชาชนมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับเอามาแล้วครับ
เดี๋ยวเปิดกล้องนะ มีเจ้าหน้าที่ไหมครับ
ครับเห็นครับ
เอาบัตรประชาชนแนบที่หน้าครับจะได้ดูยืนยันว่าเป็นตัวคุณอธิพงศ์นะบัตรประชาชนอยู่ไหนครับ
ครับ อยู่นี่ครับ
โอเคสักครู่นะครับ
ครับ
สักครู่เอาไว้ที่หน้าก่อนครับเอาไว้ที่หน้าโอเคสักครู่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ
ครับมาแล้วครับ
นั่นแหละ ท่านผู้ชม
ครับเห็นครับ
เรื่องนี้ก็ทำให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าไว้บางทีมันก็ช่วยได้
อืม
ข้อต่อมา มันก็แสดงให้เห็นว่า call center ตีของร้องเปล่ากันมาก่อนหน้าเนี่ย คือเข้าใจว่าทางฟากเมียนมา อันนั้นส่วนใหญ่จะไปหลอกชาวโลก ถูกไหม
ค่ะ
เพราะเป็นคนต่างชาติเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ ประเทศเพื่อนบ้านทางด้านตะวันออกเนี่ย กัมพูชา
ค่ะ
ซึ่งเป็นฐานที่มั่น อาจจำภาพได้ใช่ไหมที่มีการทลายและส่งกลับมาจำนวนหนึ่ง ที่มีการเปิดเพลงมหาเลิกมหาชัย
จำได้ค่ะ
แปลว่ายังปฏิบัติการอยู่ไม่งั้นมันจะโทรงี้ได้ไงถูกไหม นี่เงียบไปนะ เงียบไปนะเนี่ย การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันกลับมาอีกแล้ว นี่ เป็นยังไง ไอ้ทีมงาน เอ็งเอาภาพโรงพักมาติดทั้งหลังดิ เดี๋ยวจะทำมั่งไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวโดนจับ เพราะผมมีตัวตนไอ้นี่มันอยู่เขมร
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ทำไม่ได้เดี๋ยวโดนจับ ว่าจะแสงชุดซะหน่อย ฮะ ไม่เอาไม่เอา